พิมรี่พาย ชี้แจงแล้วกรณี ส้ม สาวป่วยติดเตียงปฎิเสธรักษากายภาพบำบัด ได้ออกมาเผยเรื่องราวของเธอโดยได้โพสต์ว่าฝากเรื่องนี้ไปยังทีมงานพิมรี่พายด้วย ตกหล่นหรืออย่างไร ช่วยเข้ามาดูแลหน่อยสวัสดีค่ะหนูชื่อส้มค่ะหนูป่วยติดเตียงด้วยโรคกล้ามเนื้อสลาย แล้วทีมงานพิมรี่พายติดต่อมาช่วยเหลือเข้ามาถ่ายทำคลิปแต่ว่า ทีมงานทำความสะอาดที่ทีมงานพิมรี่พายเอามาขนของขายของใช้หนูไป แล้วหนูก็ติดต่อทีมงานพิมรี่พายขอของที่ขนไปคืน แต่ทีมงานพิมรี่พายบอกให้จดไว้แล้วคิดเงินมาว่าทั้งหมดมีอะไรบ้างเดี๋ยวใช้ให้ แล้วก็เงียบไปจนห้องที่เปิดให้เช่าหมดสัญญา3 เดือน เจ้าของทวงห้องคืนหนูก็โทรไปหาทีมงานบอกทีมงานว่า ขอให้เคลียร์เรื่องของที่ขนของหนูไป แต่ทีมงานบอกมันนานละส้ม มันจบและแต่เดี๋ยวจะคุยให้อีกทีละกันและก็เงียบไป และอีกสิ่งที่คนทั่วประเทศรู้คือหนูเดินได้แล้ว ตามคลิปที่พิมรี่พายลงเพจแต่เรื่องจริงคือหนูยังเดินไม่ได้เลยค่ะ หนูอยากให้พี่มาช่วยหนูค่ะ ล่าสุดทางด้านพิมรี่พายได้ออกมาชี้แจงถึงกรณีคุณส้ม โดยได้โชว์เอกสารการรักษากายภาพบำบัดจากคุณหมอที่ทำการรักษาตัวคุณส้ม และโชว์หลักฐานการแชททุกอย่างของคุณส้มว่าคุณส้มปฏิเสธการรักษา แถมยังกล่าวหาพิมรี่พายว่าเปิดบัญชีรับเงินบริจาคเอง เพราะเงินที่คนบริจาคให้เธอน้อยลง รับชมเพิ่มเติม